นี่ตำเรียบร้อยแล้ว ตำใส่น้ำปูแล้วก็มะเขือม่วงเห็นบ่นัวส้มนัวตำบ่ใส่น้ำตาล แล้วก็ เอาอันซอยใบอันนั้นใส่ ใบกระเทียมใส่หอมหอมเพื่อนๆจ๋าเบิ่งพูนะเป็นอ้วลวใส่เพื่อนๆจ้าเห็นบ่เห็นบ่ สิตำไปให้เพื่อนหัวรวมงานกินเนาะเห็นบ่เออแซ่บขนาดเลยนี่นี่นี่นัวขนาดนี้เครื่องแน่นๆเลยคุณ เป็นอวดลวแท้อวดลวว่าตอนปลาแดกก็มีเพื่อนๆจ๋านี่ใส่ตอนพร้อมแซ่บๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าคันมักก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โบน้ำเด้อเพื่อนๆโบฮักเพื่อนๆเมื่อทุกคนเด้อเพื่อนเด้อเบิ่งหน้ามันนี่เบิ่งหน้ามันก่อนเบิ่งคุณ อุ้ย น้ำก็สุดยอดเลย เห็นบ่ น้ำนะเป็นอ้วนลวก สีสันได้ขนาดเลยเห็นบ่